กราบสวัสดีครับมิตรรักแฟนครับสมองทุกวัน เอฟ ซี สุขุมสุขคนครับผมเมื่อวานจะเป็นยุไก่ยุไก่ยุไทยยุนอกและ เอฟ ซี สปปลาวสบายดี เอาหลังจากที่เขาไปหาปลามาครับผม ข้าว วันนี้เราจะมาผัดกะเพรากุ้งครับผมใส่แตงใส่ถั่วใส่พริกใส่กะเพรา จวดจวดเลยครับผม กินน้ำปลาแล้วมันจะออกเก็ดเนาะ เอา อันนี้น้ำนี่ครับผมกินผัดกะเพราครับผมมามาลุยกันเลยครับผม ทันเวลาเนี่ยมัน อากาศร้อนซะเหลือเกิน เดี๋ยวเตรียมเครื่องปรุงเครื่องเคียงแป๊บหนึ่งครับ เอาเลยครับผม เสียเวลาเออนี่ โดยเชฟกระทะซอดจากฮ่องกง โดยบ่าวนิ นิชคุณคนหาอยู่หากินครับผม เดี๋ยวไปได้เห็ดไปตกปลากันเฮ็ดกะเพรา เดี๋ยวพาไปลาบปลาใหญ่ครับ ปลาในมาลาบ นี่ เวลา รสจัดฟาดดิบไปเลยครับผม การผัดกุ้งกุ้งเราต้องปรุงก่อนครับผม นี่ให้น้ำตาลลงไป เป็นเคล็ดลับ เพราะว่ากุ้งมันสุกเร็วครับผม รสดีลงไป ใส่เยอะเดี๋ยวมันเค็ม พอ ปลา ร้อน หอย แป๊บเดียวเลยครับกุ้งมันสุกเร็ว สปปลาว ใส่บดเลยเลย เหนียวเสียบเนาะ เอาละนี่นี่ ได้การละ เพราะว่าเราต้องปรุงก่อนดิ กุ้งมันสุกเร็วครับผม กุ้งลงไปโรด กุ้งเน้นๆ เอา เห็นไหมเหลียงกับแป๊บเดียว เพราะว่ากุ้งมันสุกเร็วครับผม เพราะว่าเราปรุงแล้วดิ ถั่วลงไปเลยครับผม ถั่วกับพริกสด นี่ ผัดกะเพราแบบไหนวะ เราเน้นที่ปริมาณครับผม เราไม่เน้นอร่อยหรอกเราเน้นที่ปริมาณ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำล้างครกแป๊บหนึ่งครับ น้ำล้างครกนิดหนึ่งนี่ โอ้ยสุดยอดแล้วที่นี่ อ๋อเร่งไฟขึ้นรถ เนี่ยนี่คือเชฟเนี่ย โอ้ กุ้งบดออกเลยพี่น้อง กุ้งบดท่านเอก โอ้โหเด้งเลยวะ แป๊บเดียวกุ้งเด้งเลยครับผม กุ้งเด้งแล้ว เออ มันสุกไม่ยากให้กุ้ง เอา ผัดกะเพรามันต้องฉุนนิดนึง เครื่องเทศเรา คือมันสุกแล้วเนี่ยพี่น้อง เห็นไหม ว้าวกุ้ง ผัดกุ้งใส่ถั่วแตงยังไม่ใส่นะเนี่ยเราเน้นที่ปริมาณครับผมกุ้งมีอยู่สิบกว่าตัวนี่แหละ แพงมากกุ้ง แตงลงไปอีกครับผมเพิ่มปริมาณ โอ้ นี่ ผัดคือเป็นแกงที่นี่หลายปะนี่ สุกแล้วนะเนี่ย แตงเราจะไม่ให้มันเละนะถ้ามันเละไม่อร่อยครับผม คลิปนี้กับพาพี่น้องเฮ็ดกับข้าวครับผม เดี๋ยวบ่าวนี้จะพาไปตกปลาใหญ่ครับผม ปลามาลาบนะบ่ได้ลาบปลาสู้พี่น้องกิน ตะเกียบบ่ได้ปลาใหญ่นะ มันได้แต่ปลาหน่อยก็เลยมีแต่ปิ่ง เจอกัน แน่ คลิปต่อไปอาจจะได้ลาบปลาใน <coughs> หรือปลากระพงหรือว่าปลาแบดเกาหลี ได้ลาบแน่นอนครับผม โดยเชฟจากอุดรธานีอัศวินมาศขาว ต้องลาบอย่างเดียวว่าท่านมา เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ในพานไง เอา สุกแล้วนะครับนี่ หมอนี่ไม่ชอบแตงมันเละถ้าเละมันไม่อร่อยครับผม สุกแล้วสุกแล้ว ต้องชิมหน่อยมั้งเพราะว่ามัน นั่นแหละครับผมมา ใส่กะเพราลงไปครับ นี่ เป็นอาเสร็จพิธีครับผมกินกับข้าวสวยร้อนๆวันนี้ อร่อยแซ่บเวอร์ได้เหรอครับผม เอ๊ะ เป็นไงครับพี่น้อง หอมดังสี ผัดกะเพรา กุ้งใส่แตงใส่ถั่ว ใส่พริกสด เป็นจะแซ่บหลาย มา พร้อมเสิร์ฟครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับพี่น้องยั่วๆโอ้โหดูดิกุ้งเน้นๆกุ้งเน้นๆ กุ้งเน้นๆครับผมนี่โอ้ย ผักนิดนึงครับผม เรากินกับข้าวสวยร้อนๆ แซ่บเบื่อเลยล่ะครับผม นี่ เอากุ้งโรยหน้านิดนึงครับผม เอาพ่อเอาเบิดครับผมกินเมื่อเหมือนซ้ำนี่ก็แซ่บแล้วครับผมเอา มาแซ่บๆกันครับผมแรงงานไทยในเกาหลี วันนี้มีเมนูเดียวครับผมผัดกะเพรากุ้ง สำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแห้งสุขสุขไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ผัดกะเพรากุ้งยั่วๆครับผมฝีมือบ่าวนี่รับรองว่าแซ่บวี่เออแซ่บเวอร์ครับผมสุดยอด